เมื่อคุณรับฟังเสียงของหัวใจ อะไรจะเกิดขึ้น หากคุณตั้งอยู่กับความมีสติสัมปชัญญะ คุณจะเลิกต่อสู้กับเส้นทางของความรู้ที่สูงกว่า เลิกในความดันทุลัง และนิสัยของการปฏิเสธที่จะรับฟัง และเลิกกับการปฏิเสธในสิ่งที่คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ โดยใช้เรื่องของเวลา เงิน ความรัก หรือพวกเขาไม่ยอมอ่อนข้อให้ฉัน เป็นต้นมาเป็นข้ออ้างอีกต่อไป เพราะสิ่งเหล่านั้นมันจะทำให้คุณไขว้เขวและเสียโอกาสกับการแกะกล่องนำทางของคุณเอง ที่มันปรากฏอยู่ตรงหน้าทุกวัน ซึ่งหากทุกครั้งคุณได้ใช้สติกับการเลือกในสิ่งที่ปรากฏอยู่ในหัวใจของคุณล่าสุด เป็นอันดับแรกแล้วก็ การปฏิเสธก็จะกลายเป็นการปฏิเสธที่จะรับฟังคำพูดที่มาจากการคิดเล็กคิดน้อยของผู้คน จิตใจของคุณจะมีแต่ความเงียบสงบ และรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับจิตและใจของหัวใจคุณ ซึ่งจะนำไปสู่ความเข้าใจที่แท้จริงว่า เมื่อใดที่คุณปฏิเสธ เสียงที่ปรากฏขึ้นภายในก็เท่ากับคุณปฏิเสธในสิ่งที่ตัวตนที่สูงส่งกว่าส่งมาให้ โดยผ่านความรู้สึกและสัญญาณต่างๆ ซึ่งล้วนเป็นขั้นตอนต่อไปที่อยู่ในความทรงจำทั้งสิ้น และการปฏิเสธที่จะรับฟัง มันจะทำให้บางสิ่งบางอย่างถูกเลื่อนออกไป โดยเฉพาะการตื่นรู้ของพวกคุณ ที่จะต้องใช้เวลาเพิ่มมากยิ่งขึ้น ด้วยเหตุฉะนี้ ประสบการณ์ทั้งหลายของความทุกข์ จึงล้วนเกิดจากการที่พวกเราปฏิเสธที่จะรับฟังเสียงของหัวใจ ที่จะนำพวกเราไปสู่สิ่งที่พวกเราโหยหามากที่สุด และความทุกข์เหล่านั้นล้วนเป็นทางเลือกที่พวกเราเลือกเองทั้งสิ้น ณ เวลานี้พวกคุณเรียนรู้ที่จะตอบสนองมากขึ้น และยิ่งคุณตัดสินใจเลือกที่จะฟังเสียงหัวใจได้รวดเร็วมากเท่าไหร่ ความทุกข์ก็จะยิ่งน้อยลงตามไปด้วยเท่านั้น ความสุข ความอัศจรรย์ใจ สิ่งมหัศจรรย์ และความบังเอิญอันเหลือเชื่อ ก็จะเข้ามาเติมเต็มให้กับชีวิตคุณเพิ่มมากยิ่งขึ้น ยิ่งประตูเปิดให้คุณมากเท่าไหร่ แล้วคุณเลือกที่จะเดินผ่านเข้าไปแล้วก็ การเลื่อนระดับก็ย่อมเกิดขึ้น และเมื่อคุณเลือกที่จะระลึกถึงความเป็นจริงใหม่นี้ต่อไปเรื่อยๆ มันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นหลากมิติ ที่เปลี่ยนไปด้วยอิสรภาพ ความงาม ความรู้ และความตระหนักรู้ในความเป็นคุณที่แท้จริง